อะไร ตอน โอเค ผมปิดร้านแล้วตอนนี้เนี่ย เพื่อป้องกันเอ ไอผู้ชายชาวรัสเซีย ที่เออเป็นเป็นพี่ชายของน้อง น้องชายชาวรัสเซียเหมือนกัน แต่ว่าเขาใจเย็นมากกว่าพี่เขา เฮ้ยตอนตอนนี้ผมหวาดระแวงมากเลย ผมก็เลยปิดไปเลยขายแค่คนนั้นคนเดียวอ่ะ เออ เออ เฮ้ย คุณมาจากไหนเนี่ย
อ๋อ พอดีว่าฝนตกหนักผมก็เลยมาหลบฝน
นี่มันร้านผมนะ
เออ เดี๋ยวฝนหยุดตกผมก็จะออกไปละ
อันนี้มันห้องผม มันไม่ใช่ห้องกินข้าว ห้องกินข้าวที่ซื้อกลับบ้านได้แค่อย่างเดียว
เอ๊ะ แต่ฝนเริ่มซาแล้ว เดี๋ยวผมก็จะรีบไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย ผมขออยู่ในนี้อย่างสงบก็แล้วกัน ฟาเดียฮูเดฟาเดียเฮ ฟาเดียเฮ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ย ร้านร้านไม่กูไปร้านน้ำกู ทำไมมันไม่ตาย ได้ มาร้านน้ำไม่กู
เฮ้ย
มาร้านน้ำไม่กู ร้านน้ำไม่กู
ไม่ ไม่
มา
ไม่
มามา ช่วยด้วย ไม่ได้แล้ว
โอ้ยตำรวจเข้ามาช่วยทัน
มึงจะเป็นอะไรกูไหม